หนูมั่นใจว่าทุกคนอ่ะ
รู้จักเหรอ
ชอบเพลงเขามากแบบว่าพอพูดถึงเพลงเขาทุกคนคือชอบแบบ
อุ้ย
ไปแป๊บนึงนะขอเก็บไว้เดี๋ยว
แกก็
สวัสดีน้องนินจา
สวัสดีครับ
น้องนินจาได้ยินไหม
ได้ยินครับ
สัญญาณมันแย่อยู่เนาะ
พี่เติร์ดได้ยินเสียงหนูไหม
โอเคได้ยินแล้วจ้าฝนมันตก
พี่เติร์ดเคย เฮ้ยพี่เติร์ดแป๊บนึงนะ
ฮะ
พี่เติร์ด
แกโทรมาแกล้งเราเหรอเอางี้น้องเอาไปรวบรวมสติก่อน ก่อนจะคุยกับเราอ่ะคุยกับตัวเองก่อน
อ้าวแพ้เลยละกัน พี่เติร์ดสวัสดีคร
พี่เตอร์สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีครับ
พี่เติร์ด คือผมมันไม่รู้ว่านินจาจะโทรหาพี่เติร์ดตอนนี้คือแบบทางห้องส่งคนประมาณ30คนคือกรี๊ดกันหมดเลยพี่
จ๋า อ๋อสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือเมื่อกี้หนูต้องโทรให้พี่พูดคำว่าด้วยซ้ำกลับมาหนูเลยไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงให้พี่พูดคำว่าด้วยซ้ำกลับออกมา
นินจายังคุยกับตัวเองไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำฉะนั้นอย่าเพิ่งมาคุยกับเราเลย
โอ้ยอุ้ยเกือบได้แล้วนะเนี่ย
ได้ไหม
พี่เติร์ดเล่าพี่เติร์ดมีแบบประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับนินจาหน่อยไหมพี่อยากจะเล่าไหมพี่ว่ารู้จักกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เจอน้องหลายรอบที่ตามงานประกาศรางวัลอย่างเช่น T-Pop Guitar Mag แล้วก็ได้ดูโชว์ 4MIX เป็นครั้งคราวเราจำไม่ได้ว่าดูไม่ใช่เป็นครั้งคราวนะอันนั้นแบทแมนครั้งคราวนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก็ประทับใจทุกรอบแล้วก็วันนั้นจำได้ว่านั่งกับไมโลบิลลี่เราสามคนชมว่า ชอบโชว์ 4MIX มาก ครับมัน electrifying มากๆเลยมันดีมากเลย
ขอบคุณค่ะหนูอยู่ทั้งวงนะคะตอนนี้ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละ
ครับ
ขอบคุณนะครับพี่เติร์ด
ขอบคุณมากนะครับพี่
ชอบในจุดยืนของวงนี้แล้วก็ของนินจาด้วย เราก็ดีใจที่แบบได้ไปเล่นเมืองนอกเพลงไปติดชาร์ตมันไม่ใช่จะเม็กซิโกหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็น session อวย 4MIX นะจ๊ะ แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้
เอาเข้าห้องน้ำเลย
แป๊บหนึ่ง ฝากผลงานของ4MIX นะครับแล้วก็ Tilly Birds นะครับ Tilly Birds ก็ใกล้ๆจะมีอัลบั้มสากลปล่อยแล้วก็อยากให้รอฟังกันเพราะว่าเราอยากทำให้เห็นว่าพวกเราทำได้เนาะ
ฟัง
พวกเราสามารถไปเมืองนอกได้อะไรเงี้ยแล้วก็ศิลปินไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
เดี๋ยวเอาเพจช่วยแชร์เลยพี่เดี๋ยวผมช่วยแชร์
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับพี่ขอโทษนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เติ ร์ด
อย่าลืมกดติดตามช่อง MoreMent ช่องที่มีโมเมนต์ดีๆให้คุณทุกวัน